คุณผู้ชมครับย้อนกลับไปเมื่อปี 2017 นะครับ วันที่ 26 เมษายนเมื่อวานนี้นะฮะขุนพลกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับได้เปิดสนาม SCG Stadium พบกับทีมบริสเบนโรนะฮะซึ่งก็เป็น AFC Champions League รอบแบ่งกลุ่มนะครับ และก็ทำผลงานได้อย่างน่าพอใจมากๆเลยล่ะครับเมื่อขุนพลกิเลนผยองของเราสามารถเอาชนะทีมบริสเบนโรจากออสเตรเลียจากเอลีกเนี่ย ไปได้3-0นะครับจากซิสโก้คิมิเนส
อีกครั้งหนึ่งครับดังๆครับ น้องไม่เชียร์ และผู้ทำประตูแรกให้กับ
เจชนาธิปสงกระสิน
ลงมาเชียร์ ดังๆครับดังๆลงมาเชียร์ ลงมาเชียร์ และผู้ทำประตูที่2ให้กับเมืองทองยูไนเต็ดได้แก่ผู้เล่นหมายเลข18ชนาธิป สงกระสินครับ
และพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับ ต้องบอกว่าในฤดูกาล 2017 ในฟุตบอล FC Champions League นั้นสโมสรกิเลนผยองมีผลงานที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยล่ะครับคุณผู้ชม เรียกว่าในบ้านนี่เก็บชัยชนะได้ทุกนัดเลยนะฮะซึ่งเกมในนัดนี้นะฮะ แอดเคยสัมภาษณ์พีมพัชรพลอินทนีไปซึ่งน้องพีมเองก็บอกว่านี่คืออีกหนึ่งเกมที่ประทับใจมากๆสมัยนั้นเจ้าตัวยังนั่งชมเกมการแข่งขันข้างสนามอยู่เลย และก็ต้องบอกว่าบรรยากาศณสนาม SCG Stadium เมื่อย้อนกลับไป 3 ปีที่แล้วนะครับต้องบอกว่าคนดูเต็มความจุที่ SCG Stadium และบรรยากาศมันสุดยอดมากๆแอดก็เอาไฮไลท์กลับมาให้ชมย้อนหลังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่ฟุตบอลไม่มีแข่งขันฟุตบอลเว้นวรรคแบบนี้ก็น่าจะแก้คิดถึงไปได้ไม่มากก็น้อยใช่ไหมล่ะครับ